สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกเมืองทุกบอน ช่องสัจจะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มา <coughs> มาฮอดเฮือนน้องดำพี่น้องมื้อนี้สิชวนเพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะ
เอาไปกินเลย
บ่เจอเพิ่นพี่น้องเพิ่นนอนบ่ทันตื่นเนาะน้องดำนี่ ป้าป้ามื้อ บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
สบายดีมื้อนี้ก็สิลงครัวเขาเจ้าสังฆทานมื้อนี้นะตอน
พ่อเพิ่นพี่น้อง เรื่องครัว เออสังฆทานบ่
เที่ยง
อืม
แม่นแล้ว
พังเมื่อตอนครูแล้วแหละบ่ขึ้นน้ำลำหาลาย
แม่น
หนาวเนาะ
สิลงไปสังฆทานอีกตอนเที่ยง
อืม
มื้อนี้วันที่สามบ่มื้อนี้นะ
แม่นแต่ว่า
แม่นวันที่สาม
อืม
เลยมา
ขอย่อนๆพี่น้องเพิ่นอันนั้นเนาะ
ย่าง ย่างแบ่ง
สวัสดีป้าลุงแม่
แบ่งเนื้อ
น้องเอิงสวัสดีป้าลุงเอาไว้
มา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 
ญาติบ่
บ่เอาติจ่อย
อืม บ่ได้เอาดอก โอ้ย
หาพันหามาเฮ็ดหาผู้
หาสวัสดีป้าลุงกันแล้ว น้องเอิง
สบายดีลูก
นั่นยอดมาจากไสน่ะ
สบายดี
สวัสดีป่าลุงอันแต่พิงไทยอันหนาว
หนาวแห้งบ่
สบายดีพี่น้องสัจจ่อยเพิ่นเอามายังเนาะมื้อนี้เนาะ
<coughs> มาสู้เนาะมาสู้หยาดประหารหน่อไม้
ซื้อยามาหาหน่อไม้
แม่น
โอ้ยมาเผาหญ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว
อันสาวจ่อยน่ะ
น้องเอิงสวัสดีป้าลุงครับ มันหนาวแห้งเนาะ
อันมื้อนี้นะเพิ่นก็มาอันเทิงเฮือแม่ย่าได้มื้อนี้น่ะ
บกถึงที่เลย อย่าหายตี้เฮ้ย
สิมาเผาแม่ย่าอะไรได้นี่เนาะ
ยังอึกอ่างนี่นี่
โอ้ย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 
ได้ใครเห็นมีผมมาเอาว่ะ
หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
เรื่องเตรียมไปใช้ใช้ของว่าบัตรไปใช้ชื่อ เฮ้ยเห็นมีใครมา บ่มีไผมานี่ มา
เอาสอยกันบ่
จานนี่เถอะ
เป็นว่าสี่ห้ามื้อ เป็นน้อยพวกก็สี่ห้ามื้อ หามาเมื่อวานนี่ ใครแน่เลยพี่น้องเอ้ย กูรำคาญ
มึงดูพี่น้อง ไอ้ไอ้
น้องนิ่มสวัสดีปะลุงกันแล้ว
มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญทางอันครัวผู้พี่น้องเอ้ย เลยค่ะอาซิ
แต่ห้ามฮู้เนาะห้ามหักมาเมื่อวานนี่นะ
อืมแม่น จะจ่อยฮักมาว่านนี่เพิ่นละบ่ฮู้
แม่
โทรไปว่านนี่
อืม
สิเมื่อละสิเมื่อละเพิ่นว่า
ไกลไกล
เพิ่นสิ
ไปอยู่พุ่นแห้งกันหนาว
เพิ่นสิบุญอยู่ครัว
อืม
สังฆทานตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สังฆทานพี่น้อง ถ้าพระรักษาก็ช่วยไม่ได้ได้เป็นเรื่องช่วย ช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย มันยังบ่แล้วนะครัวเฮากันเนาะช่วยกันเนาะพี่น้อง ช่วยกันมันมือ
อัน บ่มีหาเงินพี่น้องเอ้ยสิไปอันอัน
แม่
ออกหน้าเขาเจ้ากัน
ช่วยกันพี่น้องมาค่าครัวมันเท่าไหร่
สามพันฝ่าย
สามพันปลายพี่น้องก็สิหาเงิน
เก็บค่าครัวกับพี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน
แพงนะเก็บเงินชาวบ้าน
สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาท
สามพัน อืมพี่น้องแฮงก็แพงพี่น้องเอ้ย จะไปหาเงินไสวะไปหาขี้ซี่บ่
ไปบ่เฮ้ย
เออ
อันต้องเป็นผู้ขืนเต้นที่เป็นผู้อันเก็บ
เออพี่น้อง
หาขี้
ก๊กหนึ่งพอสิได้ สองสอสามสอเนาะ
โอ้ยขืนเอามาก็ได้อยู่ดอก มือสองสามโล
โอ้ยมาแล้วนะ จำนะฮะ <coughs> อืม หาก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิ
มันล่มเนาะ
มาสู่ไปอันหาหน่อไม้เพิ่นว่า หากแม่น้องดำสิลงเฮ็ดบุญอยู่ครัวพี่น้อง
โอ้น้องนิ่มคืออายนัวท่านน้องนิ่ม วะ น้องนิ่มคืออายนัวใช่ปะ อืม มันหนาวเนาะพักกันเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง
แม่น้องดำสิลงเฮ็ดบุญอยู่ครัวมื้อนี้ สิบ่ว่านั่นแหละ
อ่าโอ้ยนะบ่เด้อ
บ่ได้อันไปน้ำลูกไผ่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย อันแผนการของลูกไผ่นะสิมาเฝ้าหญ้าแล้วมันนี่นะ
หนาวแห้งเลยพี่น้อง อืม เอากลับไป โอ้ย มันนั่งเศร้าอยู่เพื่อเขาสิเฮ็ดต้นกล้วยหาก็เอามาเฮา อืมไก่หัวอย่างมันเอาไว้
สบายดีปะลุงลูก
<coughs> หาสวัสดีปลาลุงเอาไว้
สบายดีปะลุงลูก
น้องเนมสวัสดีปลาลุงเอาไว้เอา หัวประชาชนพี่น้อง เออหัวเอ้ย
นั่งวันเราบ่เอาบ่
เออ จะปะ <coughs> ลุงลุงบ่โทรมาได้หน่อยเฮ้อ
เอ้าเอ้า
ลุงลุงว่าโทรโทรหาน้ำนางก็บ่ติดว่าซั่น
ดีนะ น่าน้องอึ่งเก่งคือยังสบายดีปะลุง
โอ้ลูกอื่นใหญ่กว่าน้องนิ่มนะเออ
น่า
น้องนิ่ม
ยังน้องยิ้มมานี่
เดี๋ยวเร็วนิ่มบัสวัสดีปลาลุงเอาไว้ แกหักคือเก่าพี่น้อง เอาให้มีดพันมือด้วย สินหัวพี่น้อง
หายทั้งเทพก็คือเหาะคือเจ้านั่นแหละ
แม่นฮักคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ไปเบิ่งผักบัวพี่น้องเพิ่นปลูกผักบัวเนาะ อืมพี่น้อง ผักบัวผักกาดพี่น้องงามเด้อพี่น้อง อืม บุกเพื่อนน้องดำพี่น้อง ปลาสเก็ตผักกาด <coughs> มาผักกาดนั่นมันฮักฮักกะวานบ่
โดยโดยเขาสอนก็ว่า
ฮักกะวาน
อากว่านั่นมืออันนั้นเด้
มื้อใด เออ ใส่เกะหัวผักบัวพี่น้องใส่พุ่นหัวพี่น้องซับมันสิงามคักปานหยัง เบี้ยงพระพี่น้อง เออ ถ้านำพีกองไผ่พี่น้องนาบ่เนาะ บ่เข้าไปใส่มื้อนี้นะ บ่เข้าไปใส่
ยังอยู่เพิ่นว่า
บ่ไปโรงเรียนติ
บ่เขายังบ่ได้สาว
เออ ปลาทางนั้นพิงไพ่เนาะสำหรับสิหนาวจะช่วยยำพิงไพ่เสื้อพี่น้อง
อันมือใส่บาตรทางหาสะจ่อยบ่จักว่าสะจ่อยไป สะจ่อยบ่เห็นเนาะ
อ้าวไปได้ไปนำสตอดเนาะเออ
บ่จัก
ก็เบิ่งคลิปอยู่เด้อเห็นว่าเออบ่ไปก็เบิ่งคลิปอยู่เด้อ
อันเบิ่งหยังแม่น้องดำบ่มีอันโทรศัพท์
อ้าวก็เห็นอะไรเห็นคลิปน้องนัดกับสาวเอื้อเขาบอกบ่อยอ้าย <coughs> เบิ่งทุกคลิปนะคะเห็นเบิดทุกคน หนาวแห้งพี่น้องหนาวหนาวอากาศเย็นเนาะ
แม่น้องดำบ่มีโทรศัพท์
ถ้าแม่น้ำดำมีโทรศัพท์นี่ลิ้นเป็นอยู่
เล่น
แม่นบ่ <coughs> หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เหนือแห้งก็หนาว มาบ้านเฮาแห้งก็หนาวพี่น้องเอ้ย
มาบ้านน้องแห่งนาว
อืมหนาวแห้งเนาะ เทิงพุ่นละร้อยละร้อยบ่
แม่น้องดำน่ะยังบอกว่าลายมือได้นี่
อืม พี่อยากจะคือลาแท้
แม่น้องดำออกจากนี่ก็สิลงบุญมาละบ่ฮู้เตย
อ่าเอองานงานแจกขนาด
ไปงานเขต
พี่น้องบ่
พี่น้อง
<coughs> เห็นน่ะ เพชรซาโพสีอารมณ์เด้ ผู้ออกมาจากคุกหั่นบ่
โดย
ได้เมียอะไร
เอาบอลแดงๆนี่
ได้แล้ว
บ่หยังพี่น้องเอ้ย
คนสี
เส้น
ตั้งกองบุญ
เออ
แม่ย่าพ่อ
ไปมื้อนี้
ย่าของอัน แม่ของพ่อนั่นแหละ
เออ
ตั้งพ่อ
นอนผู้บ่แล้วไปกันมา
นอนผู้ใส่บาตรแล้วจังขึ้นมา
ไปพี่น้อง
เอาน้ำไปจอย
บ่ได้เอาดอก
บ่เอา
<coughs> มีอยู่เด้
เลือดเลือดไอ้ใส่เลือดวะ
ซื้อตลาด <coughs> หนาวแห้งเนาะ จะเริ่มห่อมาเด้อจะเริ่มขับปุ่นเด้อ
ป้า
อ้าว
อัน สงสัยสิบ่มีกับปุ่นกับปะนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีกะเอาน้ำหวานกันมาก็ได้น้อง
เพราะว่า
น้องนิ่ม
อันนั้นก็บ่อันนั้นปานใดหั้นนะ
ฮะ
แนวอยู่แนวกินก็สิบ่พร้อมบ่เพียงกันปานใด
อืม
เพราะมันบ่มี
แบบว่าเนาะเฮาก็บ่มีนะแบบว่าเฮาเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดส่ำเฮามีส่ำเฮาเฮ็ดได้เนาะ
สามารถเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
น้ำออกจากแล้ว
เฮาผู้สิลงไปซอยเฮาก็ยังบ่ทันมีหยังไปซอยเดียวนี่
อืม น้ำเช้าหนาวหนาวน้ำเช้าเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดนำอัน แม่ของพ่อพร้อม
บ่บ่ได้เฮ็ดกองบุญบ่
เฮ็ด
หนาวแห้งพี่น้อง น้องดำก็น้ำพะตื่นเนาะ
เนี่ยมุม
น้องดำตื่นสวยแท้น้องดำปะ
มัน วัวหาพันหาอะไรหาพันหา หาเจ็ดหาพูด เจ็ดหาพูดมันคือ พูด เออ
สองร้อยสามบาท
เขาเช้าวะ เออหาอะไร
เออในสิว่าคนแม่เขามาว่าเออสะใจคือบ่ไปหา หาบักแม่ว่าดว่าดำแน่ว่าอืมคันครัวจันน่ะโหกโหกว่าซั่นเอ้า หาเด้อพี่น้อง
อัน อันอันป้าว่า
อืม
สิให้ลูกกับไผ่เด้ออันสิไปป้าเพื่อนให้สั่น
ไปไปไป อืม
หากลูกกับไผ่บ่ออกมาแต่เพื่อนพี่น้องเอ้ยลูกกับไผ่ก็บอกว่า
จัดไปพี่น้องเบิ่งคลิปเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิปัดให้เพิ่นพี่น้องไปแล้วเฮาก็สิกินข้าวแล้วเฮาก็สิเมื่อ
ตายบาดนี้ ไปแล้วก็สิเมื่อ
ตามคำขอ ตามคำขอคุณคุณเอื้อยเนาะ เอฟ ซี น้องน้องดำเนาะเราสิจัดให้พี่น้องตามคำขอเนาะ
เออ
เพื่อคือหกถ้าขึ้นครัวเพิ่นอ่ะ ผมบอกแนะนำเฮาเนาะ เดี๋ยวเราสวัสดีปะลุง
เพิ่นว่า กระสอบข้าวใหญ่ๆดังให้อัน
อืม
ลูกกับไผ่รถแบกคือสั่น
คนพี่น้องกระสอบข้าวคนพี่น้องครับ
ให้พ่อซอยไป ให้พ่อซอยไปลูก พ่อซอยไป
หนาวนายแห่งกระสอบข้าวคนเนาะ ฮะ
อัน มื้อนี้นะสิคุ้มลูกกับไผ่ก่อนมื้อนี้นะ
อืม สำหรับสำหรับลำนี้ฮะก็ขอรับผิดคลิปด้วยพี่น้องฝากติดตามช่องสัจจะคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย